สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ Sisaket Channel นะครับ อยู่ที่บ้านเพียมาตร อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาดูหมอลำนะครับ รัตนศิลป์นะครับ ซึ่งแสดงคืนนี้นะครับ ที่ทุ่งนาบ้านเพียมาตร อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ รถ 10 ล้อ รถ 6 ล้อหลายคันทีเดียวนะครับ รถสำหรับการตั้งเวทีของหมอลำวงรัตนศิลป์อินไทยราษฎร์นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ กันครับ ขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้อ่านผิดนะครับ ชื่อหมอลำนะครับ รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ เป็นบรรยากาศของการตั้งเวทีนะครับ ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งเวทีกันใกล้ๆ นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูการตั้งเวทีกันต่อนะครับ หมอลำนะครับ คอนเสิร์ตหมอลำอีสานขนานแท้คณะรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ ที่อยู่เขาบอกว่าอยู่ถนนอะไรครับ กม. 7 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ของการตั้งเวทีกันสดๆ ร้อนๆ เลยครับ สดๆ จากทุ่งนาบ้านเพียมาตร อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ หมอลำวงใหญ่นะครับ รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ นี่ครับ ก็มีรถหลายคันทีเดียวครับ ชื่อวงนะครับ รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับหมอลำวงนี้ครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีกันอยู่นะครับ คุณผู้ชม คืนนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ วันที่ 14 นะครับ คืนนี้ 14 เมษายน 2565 นะครับ หมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีกันอยู่นะครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศของการตั้งเวทีกันไปก่อนนะครับ หมอลำมาจากขอนแก่นนะครับ รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีกันอยู่ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรายงานให้ทุกท่านได้รับชมเป็นระยะระยะนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ